สมาคมบ้านพักคนชราและมวลสมาชิกผู้สูงอายุขอเชิญร่วมบุญมหากุศลที่ทุกคนทำได้ตามกำลังศรัทธาถวายเป็นพุทธบูชาเทศกาลเข้าพรรษามหากุศลไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์
อันสัตว์โลกโศกด้วยเวรกรรม ที่ได้ทำไว้เมื่อก่อนการ
ให้ทานด้วยการให้ชีวิตอานิสงส์มหาศาลสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาถวายเป็นพุทธบูชาระหว่างวันที่ 4 ถึง 31 กรกฎาคม 2557 ณ วัดกุฏยาราม อำเภอเมือง จังหวัดตรัง พิธีรับขวัญโคและมอบโคที่ได้ไถ่จากโรงฆ่าสัตว์ในวันที่ 31 กรกฎาคม 2557 เวลา 11:30 น.ขออนุโมทนาสาธุ
ตาง
พระครูศรีวิรากรเจ้าอาวาสเมตตาอนุเคราะห์สถานที่สอบถามโทร 088-850-1798
หัวนี้ไม่ผ่อนละการทุกเชือดคอมันส่งเสียงร้องเลือดนองไหลพลานทุกครั้งมีการเลือกตั้งซอซอ หรือว่าเลือกตั้งละซอจอบตหรือว่าเลือกซอว.